เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงของ Talk and Trip by ซูซานกับบาโคนี่ของก็ดีจริงๆ
บาโคนี่ของก็ดีจริงๆ
ช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก่อนที่เรานะคะจะมาอ่านจดหมายนะคะก็เปรียบเสมือนสายโฟนอินสายหนึ่งนะคะก็คือจะได้สิทธิ์เท่ากันเลย
อ่านจดหมายใช่ไหมฮะ ครับ โอ
นะคะก็คือสั่งซื้อสินค้า2ชิ้นรับส่วนลด
้
50% และเท่านั้นไม่พอค่ะท่านผู้ชมค่ะ
50% ครับ ให้อะไรอีกฮะ
ให้ ติ้ง
โอ้โห Miracle Go Caviar Whisper Serum นั่นเอง
เซรั่มทองคำ นี่นะคะก็อย่างที่บอกเปรียบเสมือนกับสายโฟนอินและ SMS
สายโฟนอินเลย ครับโอ้โห
นะคะ SMS ก็เช็คเช่นเดียวกันนะคะสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้
ฮะ
50% 2 ชิ้น
โอ้โหเหมือนกันเลย
นี่เหมือนกัน
โอ
เราต้องให้สิทธิ์เท่ากัน
้ ครับ
เดี๋ยวหาว่าเรานะคะเรียกว่า
ลำเอียงใช่ไหม
รักลูกไม่เท่ากัน
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องให้สิทธิ์เท่ากันค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ก่อนที่เราจะรับสิทธิ์กันแบบนี้ได้นี่นะคะอย่าลืมนะคะเราจะต้องเป็นสมาชิกบาโคนี่นะคะที่เรียกว่าจะต้องเป็นครอบครัวกันก่อน
ครับ ฮะ อ่า ใช่ครับ
การเป็นครอบครัวกันไม่ยากค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมจะต้องนี่ค่ะ
ครับ มีกล่องนี้เลยครับ
ค่ะ
กล่องเปลี่ยนชีวิตนะครับเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่นะครับสวยหล่ออย่างไม่น่าเชื่อในเวลาแค่7วันเท่านั้นเองนะครับกับ3ขั้นตอนการดูแลผิวเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าไข่มุกแท้ผสมกับผลมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครีมหน้าเด้งนะครับช่วยรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำใบหน้าไม่กระจ่างใสรูขุมขนกว้างใบหน้าหย่อนคล้อยตบท้ายด้วย Super Sun Protection ครีมกันแดดเนื้อบางเบาทาปุ๊บซึมปั๊บทาแล้วไม่มีใครทราบว่าเราทากันแดดครับ
นี่3ขั้นตอนความสวยความหล่อนะคะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเพียง7วัน
ใช่ครับ ที่สำคัญนะครับราคาสุดพิเศษมากนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
3,850 บาทไม่ขายนะฮะ
ไม่
999 บาทเท่านั้นเอง
อุ้ยตายแล้วเฉลี่ยต่อชิ้นมันก็เหลือเพียงแค่300กว่าบาท
ถูกแล้วครับ
แต่ที่สำคัญนะคะ3ชิ้นนี้ไม่ใช่ใช้7วันหมด
ถูกครับ
เราต้องบอกว่า7วันสวยนะคะแต่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะเอาง่ายๆค่ะรวมแล้วประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือน
ใช่ครับ
จะหมดก่อนอาจจะคือเจลล้างหน้าแต่ถ้ากันแดดเนี่ย2เดือนกว่า
และที่สำคัญ ครับกันแดดที่ใช้ได้นานมากนะฮะ
นานเพราะใช้เช้าอย่างเดียว
ถูกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ7วันสวย7วันหล่อ7วันเด้งแน่นอนนะคะ
โอ้โห 99 บาท
999 บาทนะคะรอให้ท่านผู้ชมนะคะท้าพิสูจน์ค่ะว่าบาโคนี่นะคะของเขาดีจริงหรือไม่และจะเป็นผลิตภัณฑ์คู่ใจท่านผู้ชมไปอีกนานเท่านานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของเราตลอดไปหรือเปล่าต้องเบอร์นี้ค่ะ
ฮะ ครับ ครับ
02
024019599 นะครับโทรไปพิสูจน์กันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ999 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดพิสูจน์แล้วนะคะเราพิสูจน์แล้วเราอุ๊ยปัญหาเราเยอะเราดีขึ้นจริงแต่
อ่า ครับ ครับ
กรณีที่ 1อาจจะอุ๊ยยังไม่อยากใช้กระปุกใหญ่เพราะว่าเดินทางบ่อย
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ
ฮะ ครับ
2เบี้ยน้อยหอยน้อย อาจจะเรียกว่าเงินคืออยากสวย
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเงินในกระเป๋าอาจจะยังไม่มากพอ
อ่า
คืออาจจะเพิ่งเริ่มทำงานหรือยังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะ
ครับ มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ
หรือว่ามีครอบครัวก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นแต่ยังอยากสวยอยากหล่อ
อ่า ครับ
ก็ต้องเรียกว่า
จัดสรรนะ
จัดสรร
ครับ
นะคะ3นะคะอยากได้ผลเนี่ยเรียกว่าเหมือนกันเลย
ฮะ
ทั้งเล็กทั้งใหญ่ให้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราจึงมีเซตนี้
อืม ครับ
นะคะ3ปัญหาที่ท่านผู้ชมกำลังกังวลใจอยู่เนี่ยให้ตัดทิ้ง
ฮะ ครับ
เราจัดเซตนี้มาให้
โอ้โห
นะครับแต่เป็น4ขั้นตอนความสวยความหล่อนะคะใน4ขั้นตอนนี้นะคะจะมีตั้งแต่ที่คุณกบบอกมีเจลล้างหน้านะคะแล้วก็มีตัว
ครับ ใช่ ครับ ราชินีครีมหน้าเด้ง
ราชินีครีมหน้าเด้งของเรานะคะที่เรียกว่าเปลี่ยนสูตรแล้ว
ครับ ใช่
นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะซึ่งตัวนี้เซตนี้เซตเล็กก็เปลี่ยนให้ด้วย
เปลี่ยนด้วยเหรอฮะโอ้โห
เปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ที่มีส่วนผสมของผลองุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียค่ะ
องุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียโอ้
แล้วก็เจลล้างหน้านะคะก็เป็นสูตรใหม่
ครับ
เป็นสูตรไข่มุกผสมกับมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลีย
มะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลียโอ้โห
นะคะ ขั้นตอนที่3เป็นครีมกันแดดโปรเทค60
ครับ
เท่าแต่ขั้นตอนที่4ค่ะ
อ่า สุดท้าย
สูตรใหม่อีก
ครับ
นะเป็นสูตรนะคะที่ป้องกันนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของฝ้ากระ
อ่า
หมองคล้ำ
ครับ
นะคะจุดกระดำกระด่างแผลเป็นจากสิว
ฮะ อืม
นะคะหน้าไม่เรียกว่านะคะไม่กระจ่างใส
ไม่กระจ่างใสสีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับ
เนี่ยตัวนี้เลยนะคะก็คือตัว Barcony Exclusive Night Cream นะคะเป็นสูตรใหม่คือเพิ่มมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลียแน่เป็นไง
ไนท์ครีมนะ ออสเตรเลียโอ้โหรู้สึก import หมดเลยนะผลไม้ที่เอา
Import นะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับเซตใหญ่ทุกตัว
ฮะ ครับ
แล้วก็ช่วยแก้ไขได้ทุกปัญหาจริงๆนะคะสำหรับเซตนี้เราเรียกว่าเซตพกพาหรือมินิเซตเน่นะคะเหมาะมากค่ะสำหรับนะคะเงินแบบสบายกระเป๋าแต่ว่าช่วยได้ทุกปัญหา
โอ้ มินิเซ็ตนะ ครับ อ่า
ที่สำคัญนะคะแหม7วันอยู่แล้ว
ครับ
นะคะและ เข้าทางเลยเบี้ยน้อยหอยน้อยนี่เหมาะมาก
ฮะ โอ้โห
เพราะเฉลี่ยออกมานะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ย 2-3 เดือนไม่รู้จะหมดไหม
ใช่แล้วที่มากกว่านั้นนะครับเซตนี้เรามีกระเป๋าแถมให้ด้วยนี่
ค่ะ นี่แหละค่ะจะหมดแล้ว
กระเป๋าสีดำนะครับ
ดีไซน์นี้นะคะเหลือน้อยนิดกระจิตริดเหลืออยู่รู้สึกไม่ถึง50ใบ
ใช่ ครับ ครับ
นะคะก็จะหมดแล้วจริงๆค่ะท่านผู้ชมพอหมดแล้วก็ต้องเป็นดีไซน์ใหม่
ฮะ
นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเอาไปในราคาสมาชิกเพียง
1,999 บาทครับ
สำหรับสมาชิกเท่านั้นนี่นะคะ02
ใช่แล้วครับ 024019599 ครับ
อ่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอ
ตอบจดหมายเลยใช่ไหม
นี่เลยนะคะเอาจดหมายขึ้นมาก่อน
ครับ
นะคะจดหมายฉบับนี้นะคะมาจากคุณธัญพร สุแพงนะคะอยู่ที่
ครับ
ตำบลบุสูงนะคะวังหินศรีสะเกษนี่นะคะ
โอ้จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
แน่นะคะโอ้โหจ่าหน้าซองนะคะอันนี้ถึงแน่นอนเพราะว่าจ่าหน้าซองถึงซูซานเลยถึงคุณซูซานบริษัทบาโคนี่อันนี้ไม่พลาดค่ะ
ครับ <laughs> ครับ อืม ครับ
ถ้าจ่าหน้าซองขนาดนี้ต้องถึงแน่นะคะถึงแต่บางท่านก็บอกบาโคนี่อย่างเดียวถึงไหมถึง
นะฮะ ถึงเหมือนกันครับ
นะคะอ่านทุกฉบับค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาละกันนี่นะคะนี่นะคะซองอ่ะ
ฮะ โอ้อยากรู้แล้วครับเขียนมาว่าไงฮะเนี่ย
เขียนมาว่านะคะสวัสดีค่ะคุณซูซานคุณกบวิน่ารักนะพิมพ์มาเลยอ่ะ
ครับ โอ้พิมพ์มาด้วยนะครับ
พิมพ์มาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะพิมพ์มาเลยนะคะ
โอ้โห ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวอ่านข้อความให้ฟังละกันนะคะอ่านง่ายเพราะพิมพ์มานะคะดิฉันธัญญาพรสุแพงอายุ32ปีค่ะดิฉันโชคดีมีโอกาสเปิดเจอรายการของคุณซูซานเมื่อวันที่8เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
อ่าครับ ครับ อืม
ก็สนใจผลิตภัณฑ์บาโคนี่วันต่อมาเลยสมัครเป็นสมาชิกครอบครัวบาโคนี่ได้ชุดสมัครมาใช้ก่อนใช้ดิฉันมีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำมีจุดด่างดำฝ้าแดดนิดๆตรงจมูกและบริเวณเหนือริมฝีปากนะคะ เคยลองใช้ผลิตภัณฑ์มาก็มากเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ผลและผิวหน้ากลับมีปัญหาผิวหน้ามันกว่าเดิม
ครับ อืม
จากนั้นเลยตัดสินใจใช้บาโคนี่ใช้เจลล้างหน้าไข่มุกแท้รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
อ่า
พอล้างหน้ารู้สึกผิวหน้า นุ่มชุ่มชื้น
ครับ
เนียนนวล
ครับ
นุ่มและสะอาดหมดจด
อืม
ผิวหน้ารู้สึกผ่องประกายกระจ่างใสขึ้นโอ้โห
ครับ โอ้สีทองนี้เลยนะฮะ
ผิวหน้าไม่มันเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนะคะเรียกว่านะคะชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ครับ ครับ
ตัวครีมหน้าเด้งใช้ครั้งแรกเหมือนผิวหน้ารู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก
ฮะ
ก็คือตัว Extra 7 Day Perfect ตัวสูตรใหม่ของเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นสูตรที่ผสมผลองุ่นจากประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นสีม่วงนั่นเองนะคะรอยจุดด่างดำก็ดูจางลงกว่าเดิมมาก
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ผิวหน้าดิฉันดูกระชับขึ้นมากรูขุมขนกว้างๆก็กระชับขึ้นด้วย
อืม
ครีมกันแดดดิฉันใช้ทุกวันค่ะชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เหมือนกันนี่ต่อไปตัวกันแดดละ
ครับ กันแดดแล้วนะครับ
เคยใช้ตัวอื่นมามันทำให้ผิวหน้าเหนียว แล้วก็เรียกว่านะคะกว่าจะแห้งเนี่ยใช้เวลานาน
ครับ
ต้องคอยนั่งเป่าพัดลม
โอ้โห
โอ้โหใช้ครีมกันแดดเสร็จปุ๊บต้องเอาหน้าผึ่งพัดลมเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับเพื่อให้กันแดดมันแห้งนะ
อันนั้นบางคนคงยังทำอยู่แต่ของบาโคนี่ทาแล้วซึมเร็วมากเลยค่ะไม่ทิ้งคราบเหมือนเมื่อก่อน
ครับ อ่า ครับ อืม
ควบคุมความมันได้ทั้งวัน
ครับ
หลังจากที่ดิฉันได้ทดลองใช้ชุดสมัครประมาณ1สัปดาห์
ครับ
ดิฉันก็สั่งซื้อตัวครีม Extra 7 Day กระปุกใหญ่เลย
อืม
แล้วก็มีครีมกันแดดตัวใหญ่
ครับ ฮะ
เจลล้างหน้าไข่มุกผสมมะเขือเทศตัวใหญ่
โอ้
และนะคะใบหน้าของดิฉันนะคะ เรียกว่านะคะเจลล้างหน้าเนี่ยนะคะเมื่อดิฉันได้ใช้ไปประมาณนะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย3 เดือน
ครับ
ปัญหาที่มีอยู่กระจุดด่างดำใบหน้าหมองคล้ำใบหน้ามันรูขุมขนกว้าง
ครับ อืม
จางหายไปหมดเลยค่ะ
นี่ครับ
นี่จะเหลือแต่นะคะฝ้าแดดไม่มากนะคะ
ครับ
เห็นลางๆดิฉันดูรายการเกือบทุกวันวันไหนยุ่งๆนะคะมีวงเล็บด้วยนะ
ฮะ
วันไหนยุ่งๆจริงๆก็ไม่ได้นั่งดูตอนเย็น
อืม
แต่จะตื่นตอนเช้ามาดูนะคะวันไหนที่ไม่ได้ดูรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างใดอย่างหนึ่ง
โอ้โฮ อา
ชอบรายการ barcony ไฮโซมากเลยค่ะดิฉันพยายามโทรโฟนอินแต่ไม่เคยโทรติดกับเขาเลยสักครั้ง
ครับ
อยากได้รับสิทธิ์ ซื้อสินค้าราคาลด 50% กับเขาบ้าง
อืม
โชคไม่ดีกดไม่ทันกับเขาเลยสักครั้งเลยค่ะ
ครับ
อยากได้สิทธิ์ซื้อเซ็ตสโนไวท์สู้ฟ้า
อื
ก็คือของเดือนที่แล้ว
ม ครับ
สโนไวท์สู้ฟ้าและเซ็ตอาบผิวสวยมากๆค่ะลด 50% กับเขาบ้างจะได้สวยเหมือนคุณซูซานโอ้ย
อื ม <chuckles>
แล้วก็หล่อเหมือนคุณกบนะตกลงจะสวยหรือหล่อคะ
โอ้โฮ <laughs>
<laughs> ชอบรายการมากๆค่ะท้ายนี้ดิฉันขอให้รายการไฮโซเพอร์เฟคและผลิตภัณฑ์บาโคนี่อยู่คู่คนไทยคนที่อยากสวยอยากหล่อไปนานๆและนานตลอดไปอยากให้ทุกคนที่กำลังมองหาทางแก้ไขปัญหาของตัวเองอยู่ในตอนนี้ลองตัดสินใจมาใช้บาโคนี่สิคะจะได้รู้สึกว่าบาโคนี่ของก็ดีจริงๆการันตีได้ดีจริงๆพิสูจน์ได้สวยใสได้อย่างมั่นใจไร้กังวลและที่สำคัญปลอดภัยของก็ดีจริงๆกล้าการันตีพิสูจน์มาแล้วเห็นผลจริงๆจ้าดิฉันเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูปเท่าไหร่อายกล้องแต่มีรูปก่อนใช้บาโคนี่กับรูปหลังใช้บาโคนี่นะคะเดี๋ยวเราจะนำมาออกให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปนี้นะคะคุณก็ขอมาว่าจริงๆแล้วขออนุญาตนิดนึงแต่ว่าข้อความเอาออกได้
อืม ครับ ครับ
นะคะนี่ค่ะรักบาโคนี่ไม่เปลี่ยนใจเลยค่ะธัญพรสุแพงนี่นะคะเบอร์โทรอยู่ข้างล่างแต่เราคงไม่อนุญาตให้ดูเบอร์โทรนะคะนี่นะคะ
โอ้โฮ ครับ <laughs> ครับโอ้โฮ
นี่เบอร์โทรอยู่นี้
ครับ
นะคะธัญพรสุแพง
อื้อฮือ
นี่อุ้ยน่ารัก
ครับ
นะคะแต่ว่ามีข้อความตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าอยากได้มากนะคะเซตสโนไวท์สู้ฟ้าและเซตอาบผิวสวย
ครับ ครับ อืม ครับ
อันนี้ไม่ให้คงไม่ได้จริงๆเราให้2ชิ้น
ครับ ครับ
แต่เอาอย่างนี้ละกันนะคะไหนๆแบบเป็นจดหมายเห็นไหมใจดีอีกแล้ว
ครับ โอ้โฮใจดี
ขอมาไม่รู้จะทำยังไง
ครับแล้วยังไงล่ะครับ <chuckles> อ้าวเหรอ
อะ ก็ให้ละกันนะคะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับแต่ถ้าเกิดชมรายการอยู่เรารู้ว่าต้องชม
ครับ
โทรมาก็ได้นะคะคุณธัญพรสุแพงนะคะจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะเรานะคะให้รับสิทธิ์ละกันนะคะเอาเป็นว่าเลือกเอาจะเอาไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็เอานะคะ
ครับ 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 ครับ
ผลิตภัณฑ์2ชิ้นลด 50% หรือ
ครับ ครับ
จะเอา 50% แล้วก็เอาได้ไปเลยเซตอาบผิวสวยลด 50% นะคะจากราคาพิเศษแล้วลด
ครับ ครับ
50% กับเซตสโนไวท์สู้ฝ้า
อ่า ครับ
เลือกเอา
อ๋อ ลดละ
ต้องเลือกเอา
ครับลด 50%จากราคาพิเศษโอ้โห
ถูก เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้นะคะถือว่าเราเป็นของกำนันเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่ติดตามชมเรามาเขียนจดหมายมาหาเรานะคะก็ได้
ครับ
นะคะหรืออยากส่งรูปก็ได้ไม่อยากส่งก็ได้
อืม
นะคะหรือจะโฟนอินนะคะแต่ก็ติดยากนิดนึงก็
ครับ
เราก็พยายามนิดนึงแต่ SMS นี้สิคะต้องบอกเลยว่าติดทุกรายเพียงแต่ว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะทุกช่องทางค่ะสามารถร่วมสนุกกันได้นะคะ ถ้าอยากทราบนะคะว่าที่อยู่มีตรงไหนนะคะจะส่งมาที่ใดนะคะแล้วก็
ฮะ
SMS จำเบอร์ไม่ได้นะคะโฟนอินก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะเอาเบอร์นี้ไปปรึกษาแล้วกันนะคะว่าจะต้องติดต่ออย่างไรแบบไหนจะร่วมเล่นสนุกยังไงได้บ้างนะคะ 02
ใช่ครับ ครับเบอร์นี้เลยครับ024019599ครับ
ค่ะและเราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณธัญพรสุแพงจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้